ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมอยู่ที่ ลำห้วยลืมอีกแล้วครับลำห้วยอะไรครับท่านผอ
บงน้อย บ บงน้อยครับ
ลำห้วยบงน้อยนะครับ ลำห้วยตรงนี้นะครับเราได้รับเงินอุดหนุน เฉพาะกิจเป็นงบกลางของปีหกสามนะครับเป็นบ่อ บ่อนี้เป็นบ่อเกือบสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากบ่อนี้ก็เหลือห้วยปลาเป้านะครับ บ่อนี้ต้องใช้เครื่องมือหนักนะครับในการทำงานเพราะว่า ขุดลงมาแล้วนะครับก็มาเจอหินก้อนใหญ่ๆอย่างที่ท่านเห็น เมื่อวานท่านนายกตู่นะครับ ที่ จังหวัดเชียงรายนะครับท่านก็ส่งภาพมาให้ดูที่ทีมงานอบจจังหวัดเชียงรายกำลังดำเนินการธนาคารน้ำใต้ดิน ท่านบอกว่าเพิ่งขุดลงไปได้หกเมตรนะครับของผมตอนนี้น่าจะลงมาประมาณสักหกเมตรเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้ใช้เครื่องมือหนักครับจอดอยู่ข้างบนนะครับเพื่อเพื่อที่จะขุดนะครับทะลุหินนะครับ หลายครั้งที่ผมไปบรรยายท่านก็บอกว่าเจอหินแล้วจะทำยังไงอาจารย์นะครับเจอหินแล้วต้องเจาะครับ ไม่มีวิธีอื่นในการทำธนาคารน้ำใต้ดินนอกจากการเจาะให้ทะลุหินเท่านั้นนะครับ พื้นที่นะครับ จุดนี้นะครับที่ลงมายืนวันนี้กระตางท่านผอกองช่างท่าน นายช่างนะครับก็ คาดว่าปีหน้านะครับหลังจากผ่านฝนไปแล้วเราก็ไม่มีโอกาสลงมายืนอีก นะครับฝากพี่น้องนะครับ ที่ทำธนาคารน้ำใต้ดินทุกท่านต้องมีความอดทนครับจิตใจเข้มแข็งในการทำธนาคารน้ำใต้ดิน จริงๆแล้วบ่อนี้นะครับท่านจะดูว่ามันมีน้ำซึมออกมาแล้วนะครับนั่นบ่งบอกว่าน้ำมัน มาตามรอยแยกแล้วถ้าเกิดปกตินี่ ช่างขี้เกียจก็จะ ให้ผ่านได้แต่นี่คือมาตรฐานครับของท่านผอของช่างท่านสุเวชนินแสง ท่านก็จะลงมาดูนะครับก็ต้องใช้เวลาท่านบอกว่าน่าจะประมาณสักสองวันน่าจะเสร็จนะครับแต่ผมก็ภาวนาว่าวันเดียวน่าจะเสร็จเพราะว่า ดูแล้วมันเป็นหินที่ไม่ค่อยแข็งนะครับ ผมว่าเจาะค่อยๆก็น่าจะทะลุนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ ทีมงานธนาคารน้ำใต้ดินนะครับทุกที่ที่ดำเนินการนะครับท่านจะต้อง ใช้ความอดทนนะครับแล้วก็ต้องคุยกับผู้รับเหมาให้เข้าใจว่าเราจะดำเนินการยังไงนะครับ นี่คือ อีกหนึ่งบ่อครับ ที่เป็นธนาคารน้ำใต้ดินขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมี ซึ่งงบประมาณ ในส่วนนี้ครับเราได้รับมาจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับท่านประยูรรัตนเสนีนะครับท่านมา ให้กำลังใจเราแล้วก็มอบเงินงบประมาณมาแล้วเรายังทำไม่เสร็จเลยครับ แล้วก็องค์ความรู้เหล่านี้นะครับ เราได้รับจากท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิทยาถาครับท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับมอบสิ่งดีๆให้ตำบลหนองหมีหน้าแล้งครับปีนี้ตำบลหนองหมียังมีน้ำเพียงพอสำหรับการบริโภคอุปโภคบริโภคนะครับ ไม่ได้ส่งน้ำเหมือนทุกปีนะครับ ก็ขอกราบขอบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยครับ